สวัสดี เอฟ ซี นะคะ เอ้ย ไม่พ้นมือนะพี่น้อง เป็นไดเป็นได เจ้า มันหกตัวมองนี่ ขอบอกว่าอันนี้นะโจมไปทิมให้คอยแน่ ได้ยาข้างบ้านนะพี่น้อง มีทั้งล้อของล้อเข็นนะ เช้านี้เราก็ยังไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ ครัวเราขาดพริกนะ ว่าจะป่นเขียดนะคะ แดดก็ร้อนคือเก่าพี่น้อง หมอกก็หายไปแล้ว ทะเลหมอก นี่แม่ขุดหลุมไว้ จะปลูกถุไอ้นั่นนะ ยัง ให้มันฝนตกก่อนเฮ้ย มันก็เหี่ยวแล้วมันนี่นะ ถ้าปลูกนะ เราค่อยปลูก เช้านี้ก็ไม่มีอะไรทำมากมายนะคะ ก็เป็นกิจวัตรประจำวัน เนาะ ที่ทำกันนะคะ ลูกมาหนึ่งข้าวเป่าไฟพี่น้อง ทำโน่นนี่นั่นนะ ใบแมงลักของเราก็กินบ่อยนะคะ พี่น้องนี่ ก็ อันนี้ก็ตัด ตรงที่มันแก่ออกแล้วเนาะ ดอกมันที่แก่ออกนะคะ ให้มันป่งใหม่ ตอนนี้กำลัง ขึ้นใหม่นะคะ แต่บางครั้งก็เหมือนจะชะงักเพราะว่า ฝนขาดช่วงนะ ทิ้งช่วงหลายวันแล้วนะ ส่วนข้าวไร่เราก็รอรอนะคะพี่น้อง รอยาที่เราสั่ง ว่ามันจะมาถึงวันไหนเนาะ มันก็แดงแดงนะคะ แดงทั่วแล้วแหละ มาทางนี้บ้างนะคะ โอ้เอาแกลลอนขึ้นรถแล้ว ไปไหนตาเท้า จะไปไหน
อ๋อขึ้นไร่ขึ้นสวน
ให้ไปด้วยบอกหรือว่าไปคนเดียว
เจ้านี้ไปใส่ก้อนหินวะ
โอ้มันก็แตกแล้วเนาะ
ส่วนนี้เนาะ
อืม
ก็จะวางแล้ว เนี่ยนี่จอน
ไว้นั่นแหละ พ่อมาต่อยจะไปไร่นะพี่น้องไปพ่นยา ให้มันอีกสวนเนาะ ไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาดู
นี่
อ๋ออันนี้หายไปไหน
โอ้มันเปื่อย
มันเหี่ยวบ่
มันออกอยู่มันจะออกอยู่
บ่
นี่นี่นี่ เริ่มเอ้ยตัวนี้เริ่มเริ่มออกแล้ว
โอ้เขามาขายอยู่ถุงละสามบาทพอ
นี่ไง มันเป็นมันจะต่อใต้หรือเปล่า
สตอใต้เม็ดอวบๆใหญ่ๆเลย
นี่ มันนี่มันติดแล้วนี่
อืม โอ้แม่เดี๋ยวเย็นนี้เขาเอามาขายแม่จะซื้ออยู่ถุงละสามบาทนะ
อืม อืม อืม
มันจะออกงอกเขาก็ยังเอามาขายอยู่เนี่ย
เนาะ
อืมถอนหญ้าไว้ เผื่อมีสตอตอนเย็นเนาะ อู้ผักแพรวเรา พี่น้องมีแต่อันงามๆนี่ หยอดเบ้งๆเลยถอนหญ้าให้นะคะแล้วก็ใส่ปุ๋ยด้วยนะ
ผักอันนั้นน่ะ
อันนี้ใบชะพูนะเพิ่งเอามาปลูกใหม่
เปิดน้ำให้หน่อย
ใบชะพูเราก็ปลูกใหม่ผักแพรวก็ปีนี้นะคะ
เปิดน้ำให้หน่อย
มาปลูกใหม่ทุกอย่างเลย
เอาน้ำให้มันเบาค่อยจ้ะ
พี่พวกเปิดบ่ อันนี้หางผักเรา ต้นหอมเนาะ ก็เอาเข้าร่มนะคะพี่น้องนี่ชูชื่นขึ้นมาเลยทันที แต่ก่อนนี่เปื่อยนะ ฤดูฝนต้นหอมนะคะต้องเอาเข้าร่มนะ ให้แดดส่องบ้างนิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เมล็ดของ เมล็ด มะเขือนะคะ อันนี้เมล็ดมะเขือ ที่ตากไว้เนาะ ไม่รู้ว่าเวลาเพาะแล้วมันจะขึ้นให้ไหม ก็เตรียมดินไว้แล้วนะคะนี่ เตรียมที่เพาะไว้ ก็ต้องรอดูต่อไปนะคะสำหรับพืชผักของเราเนาะ ส่วนมะละกอนี่โอ้โห ไม่อยากจะพูดถึง พี่น้องเอ้ย ไม่มีแค่เพื่อนนะคะกินตำมะละกอเท่านั้น นะเพราะว่าพอมาต่อยไม่ค่อยกินตำมะละกอเนาะ เวลาจะกินตำมะละกอก็ต้องขึ้นไปหาเจนา พอมาต่อยไม่ค่อยกินนะคะ กินแล้วมันสิเจ็บท้องเพิ่นว่า เขาก็ขาลำนะ ตอนนี้กำลัง
บอก
รองน้ำนะคะ
บอกพ่อปิดน้ำหน่อยโอ้แรงแล้ว
รองน้ำเพื่อที่จะไปไร่ไปสวนไปพ่นยาไว้นะคะไม่ให้มันรกเนาะ เดี๋ยวถ้ามันรกเดี๋ยวจะคืนสู่ธรรมชาติอีก นี่ก็จะเป็นกระป๋องยากันยุงเออข้อออกมันเปียกด้วยแหละมือเจ้าทำเปียก กระป๋องยากันยุงนะคะเอาขดยากันยุงเข้าไปไว้แล้วก็มัดใส่เอว เช้านี้เด็กๆก็ยังไม่ลุกนะคะ เมื่อคืนไอเดียก็เอาเจ้าบิว จนพ่อกับแม่ อ๋องกลับมานะคะ โอ้ยรถไถสกปรกมากพี่น้อง คลิปนี้ก็สัพเพเหระนะคะ ยังไงก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
บาย
วันนี้วันอาทิตย์นะ
วันอาทิตย์บอกเนี่ย
เราก็รอเนาะรอเขาส่ง ยามาให้เพื่อที่จะฉีดพ่น รักษาต้นข้าวทั้งข้าวไร่ข้าวนาของเราเนาะเขาบอกว่าอีกสองสามวันนะคะนะคะเราก็รอรอเนาะเผื่อบางตัวจะถูกนะคะ จะใช้ได้เนาะ ยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน พบกันใหม่สวัสดีค่ะ